สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ การต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ ในเดือนกันยายนนะครับ หนึ่งถึงสิบ กันยายน แต่มีพิเศษ เพิ่มให้อีกนะครับใน โปรน้ำท่วมนะครับ ก็คือคือได้ทุกคนนะโปรน้ำท่วม หนึ่งถึงห้า กันยายนนะครับ ลดให้ถึงวันที่สิบ แต่ว่าโปรสองลดสองต่อได้แค่ หนึ่งถึงห้า นะครับ วันที่ หกถึงสิบ เป็นโปรลดปกตินะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของดาวที่ให้โทษ อันนี้เรากลับด้านมุมมองมาดูด้านให้โทษบ้าง ด้านที่ให้คุณเราพูดไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้นะ เราจะได้รู้ว่าดาวดวงไหนที่โคจรมาดี เราจะได้ตั้งรับในสิ่งสิ่งนั้น หรือ น้อมรับในสิ่งนั้นไว้ แต่ว่าถ้าเป็นดาวให้โทษในคลิปนี้ เราจะได้ระมัดระวังตัว เพราะมันจะส่งผลเสียกับตัวเราว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ มาคัดเลือกให้ได้เหลือสามดาว ดาว ที่เป็น ด้านเสียหรือให้โทษนั่นเอง สำหรับคนธนูเรามาดูกันเลยครับ จุดกำเนิดตนุราศีธนูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและคณาใช้จุดเดียวกันครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกนะครับ ที่เราจะอัปเดต เอ่อไม่ใช่ เป็นการคัดเลือกนะครับ ว่าดาวดวงไหนที่เป็นดาวที่ดีนั่นเองนะครับอันดับแรกเรามาอ่าขอโทษดาวที่เสียนะครับ ดาวที่เสียจะกากบาทผิด ดาวที่ดีจะติ๊กถูก เพราะว่ามันเป็นด้านโทษเนาะ ดาวหัสดีเป็นดาวภพที่ดีทั้งคู่คือตนุกับพันธุ อันนี้กากบาท ผิด เพราะมันดีนะครับ ดาวเสาร์เนี่ย อันนี้ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ เดี๋ยวพักไว้ก่อน ราหูก็พักไว้ก่อนนะครับ สองดาวนี้เป็นดาวบาปประเคราะห์ แต่เป็นภพเรือนที่ดีจึงเอาไว้ก่อน ยังไม่แน่ใจว่าจะนับเป็นสามดาวที่ให้โทษที่สุดหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะว่าต้องที่สุดด้วยนะครับ ที่เราไปดูที่ดาวอังคารเนี่ยติ๊กถูกเลยครับ เพราะเป็นเรือนวินาศนะครับ อ่า คิดว่าอันนี้น่าจะผิดเลยแหละ เพราะว่ารู้ละ มันจะต้องเป็นเจ้าเรือนอริมรณวินาศนะครับ อังคารมาจากเรือนปุตตะเป็นเรือนภพที่ดี แต่มาจากเรือนภพวินาศด้วยที่เป็นภพที่เสีย เรามาดูที่ภพวินาศอันดับแรกเลยภพที่เสีย ไม่ได้เรียงตามลำดับนะครับ ว่าร้ายอันดับหนึ่งและอันดับสองเราไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ภพเสียอันดับแรกคือวินาศ วินาศคือจุดสิ้นสุด วินาศคือสิ่งที่มันลึกลับเบื้องลึกเบื้องหลัง สิ่งที่มันหมายถึงไกลตัวนะครับ เพราะว่าลัคนาอยู่นี่ นี่สิบสองภพที่สิบสองคือภพสุดท้ายคือกว่ามันจะมาสิ้นสุดทุกอย่างนะครับกว่าจะถึงวงจรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะเกิดขึ้นคือตัวเดียวดับไปมีตัวเดียวแต่ตั้งอยู่มันมีตั้งสิบ สิบอ่ะเข้าใจป่ะครับเออมันมีสิบสองใช่ไหมสิบเนี่ยตั้งอยู่ครับสิบสองคือจาก อ่าสิ้นสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า สิ่งที่อยู่ไกลตัวนะครับไม่ได้หมายถึงว่าต้องไกลตัวเสมอไปนะไม่ใช่นะหมายถึงหนึ่งในนั้นคือไกลสิ่งที่ไกลตัว แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยใกล้มากเลยเขาเรียกว่าหายนะข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็อยู่ใกล้ตัวได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาระวังสิ่งที่อยู่ทั้งใกล้และไกลวินาศมันบอกไม่ได้หรอกว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเพราะว่า สิ่งนี้คือบางทีมันรู้แต่บางสิ่งไม่รู้ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างลับๆจะไม่รู้แต่ถ้าเปิดเกิดขึ้นอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้งอ่ะจะทราบส่วนมากถ้าโจ่งแจ้งจะเป็นทางไกลถ้าเปิดเป็นทางใกล้มันจะลับๆเพราะว่าก็มันเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันไงเออนั่นแหละ มันลับไงลับหมายความว่าสิ่งที่ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดไม่คาดคิดว่ามันจะมีปัญหาไม่ได้รู้ถึงจุดนั้นว่ามันจะแดงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยการขุดคุ้ยการถูก หักหลังทรยศอะไรแบบเนี้ยก็ก็อยู่ในภพวินาศเหมือนกันเพราะทำอะไรโดยไม่ชัดเจนไม่เปิดเผย และก็ทำอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ เป็นภพวินาศ ภพวินาศ จะบอกว่าร้ายมากก็ได้จะบอกว่า เป็นด้านดีก็ได้อย่าลืมนะด้านในดีมีเสียในเสียมีดีถามว่าวินาศมีข้อดีไหมมีครับวินาศที่ข้อดีก็คือการโปรเทคตัวเองไงก็คือการสันโดษการที่ไม่ค่อย เจอหน้าใครพบปะใครมากจนเกินเหตุก็ทำให้เราเซฟไปได้มากกับอีกอย่างหนึ่งคือเราถอยมาอยู่ในที่ของเราเช่นออนไลน์อย่างเงี้ยครับอย่างผมต้องทำออนไลน์ เพราะว่าผมไม่ชอบปัญหามันถ้าอยู่ต่อหน้ามันปัญหาเยอะผมก็เลยไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนต่างถิ่นไม่ใช่เป็นคนกรุงเทพดังนั้นเนี่ย ถ้าเราดูแบบ face to face อะ ถ้าจังหวัดผมนะคือผมไม่ได้กินหรอกคือคืออาชีพนี้ไปไม่รอดนะครับเพราะว่าเราอยู่จังหวัดเล็กๆไม่ได้อยู่จังหวัดใหญ่นะครับดังนั้นหรือจังหวัดที่แบบติด แบบ คนเยอะๆอะไรแบบนั้นไม่ไม่ได้แบบนั้นดังนั้นเนี่ยเราจะหากินไม่ได้ขนาดนั้นเราก็เลยทำออนไลน์เนี่ยก็เป็นสองเหตุผลนะครับที่ผมทำออนไลน์แล้วไม่ออกหน้าเพราะว่า ไม่อยากมีปัญหาเออ คือมันยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่แค่ไม่อยากมีปัญหาก็เลยไม่อยาก เอ่อคือคือเป็นคนที่ ขี้ระแวงเล็กๆนะครับจึงคือคือหมายถึงว่าเรา ป้องกันและโปรเทคตัวเองนี่แหละเนี่ยด้วยความภพวินาศนี่แหละ ดังนั้นเนี่ยคือในดวงเราดูเป็นไงเราก็เลยรู้ว่าเราไม่ควรออกหน้า อยู่ข้างหลังจะดีกว่านะครับขนาดแค่เสียงบางคนยังไม่ชอบเลยดังนั้นถ้าออกหน้ามันจะมีขนาดไหนถูกไหมครับไม่ได้หน้าตาขี้เร็วขี้เหร่ใดๆแต่มันเป็นเรื่อง คือบางทีไม่เกี่ยวกับคำพยากรณ์ก็มาติก็มาพูดแล้วมันเสียเซลล์อะครับเข้าใจปะเราเลยเอองานส่วนงานเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวไม่อยากไปยุ่งไม่อยากไปปนกันนั่นแหละประมาณนั้นทีนี้อันนี้คือภพวินาศต่อไปแต่ข้อเสียก็มีคือความคือการพังทลายเนาะหักหลังทรยศใดๆก็ว่าไปจีปุตตะครับปุตตะเป็นภพที่ดีหมายถึงว่าอังคารโคจรไปไหนจะได้ ทั้งข้อดีและข้อเสียแต่มันอยู่ที่ว่าดาวทำมุมกันแบบไหนทำมุมด้านดีทำมุมเป็นคู่มิตรกันก็จะได้ประโยชน์ก็จะเป็นในแนวปุตตะมากกว่าหรือจะเป็นวินาศในทางบวกก็คือเมื่อกี้บอกแล้วออนไลน์จะเป็นลักษณะของ เอ่อเบื้องหลังแล้วได้ดีได้ประโยชน์นะครับแต่ถ้าเผื่อเป็นคู่ศัตรูจะได้ผลร้ายก็จะหมายถึงเป็นภพวินาศคือหมายถึงทำร้ายทำอะไรลับๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ปุตตะคือการ create สร้างสรรค์ไอเดีย สิ่งที่มันหมายถึงความสุขความสมหวัง ความที่มันดีต่อใจอ่ะมันเหมือนภาวะอารมณ์ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับมันกระตุ้นความคือ passion มันคือ feeling emotion นะครับเนี่ยปุตตะมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะหมายถึงภาวะอารมณ์ทั้งหลายนะครับ ถ้าแปลภาษาไทยเรียกว่าภาวะอารมณ์นะครับ ทีนี้ จบนะครับก็ถือว่าอังคารเนี่ยเป็นภพทั้งดีและเสียเป็นครึ่งๆกลางๆเป็นทุกขลาภไม่ถือว่าร้ายซะทีเดียวเพราะยังมีภพปุตตะที่หมายถึงการสร้างสรรค์นะครับอย่าลืมนะคนธนูเนี่ยแปลก ดาวอังคารเป็นดาวดวงเดียวกันกับ การเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดมันมาพร้อมกัน มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นคนธนูเนี่ยระวังดาวอังคารดีๆเมื่ออังคารโคจรมา สัมพันธ์กับลัคนาหรือราศีเกิดมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วจะต้องเริ่มต้นใหม่เสมอแปลว่าเป็นคนขี้เบื่อหรืออ่าเป็นคนที่แบบล้มเลิกง่ายกลางคันคนปลายธาตุจะเป็นคนเหลาะแหละนิดนึงคือเป็นคนที่ลังเลหมายความว่าคืออาจจะไม่ได้เหลาะแหละแบบ แบบตัดสินใจไม่ได้อะไรแต่มันมันก็ใช่หนึ่งในนั้นนะหมายถึงว่าแล้วแต่ดาวในพื้นดวงอ่ะมันเป็นยังไงแต่โดยรวมเนี่ยเป็นคนเหลาะแหละนิดนึงคือแบบ มีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดบ่อย อันนู้นไม่ได้ก็เปลี่ยนใจอันนี้ไม่ได้ก็ทำใหม่อย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่า อ่ะฉันขอโอกาสทำใหม่ฉันขอทำใหม่ขอ อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันจะมีการแบบ เอ่อครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สองขึ้นไปแล้วก็มักจะแบบมีการเปลี่ยนใจบ่อยนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยความลังเลไงมันเลยต้องแบบโอ้ไม่ได้อันนี้ไปแล้วเออครึ่งทางขอหยุดก่อนเออขอเริ่มต้นใหม่นะอะไรเงี้ยหรือ มักจะกลับเรือกลับลำอะไรเงี้ยหันกับหลังกลับอย่างเงี้ยครับบ่อยครั้งดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้เรามาดูดวงที่สองก็คือดาวศุกร์ติ๊กถูกเลยคือเสียเป็นอรินะครับดังนั้นคนธนูไม่ถูกกับดาวคู่มิตรนี้ครับคืออังคารกับศุกร์แต่ให้ผลร้ายแค่ครึ่งเดียวเรียกว่าทุกขลาภไม่ได้ให้ผลร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ผลร้ายแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ดาวศุกร์เป็นอริเรามาทำความเข้าใจอริเมื่อกี้วินาศอันนี้อริบ้าง ดาวศุกร์เป็นอริเนี่ยมันค่อนข้าง ขัดแย้งกันเขาเรียกว่าย้อนแย้งสุขคือความสุขอริคือปัญหาอุปสรรคเห็นไหมมันย้อนแย้งไหมอ่าสุขเป็นอริหมายความว่า คนธนูเนี่ยมักจะมีอันหนึ่งแหละ มักจะต้องเศร้าก่อนค่อยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือมักจะเข้าไปหาความดีงามนั้นแต่เกิดผลเสียอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะอย่างเช่น เรา ลงทุนเพราะคิดว่าจะได้กำไรแต่กลับขาดทุนอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมคือเหมือนกับว่าคนอื่นลงทุนได้เขาได้กำไรแต่เราลงทุนกับดันเป็นหนี้เป็นสินเห็นไหมครับอะไรประมาณนี้เข้าใจยังมันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับครัวกับขั้วกันและยังมาจากลาภะด้วยซึ่งมันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากๆอริกับลาภะเหมือนปุตตะกับวินาศเห็นไหมครับปุตตะคือเกิดวินาศคือสิ้นสุดหมายถึงซื้อมามันก็พังเลยซื้อมาก็เสียเลยเข้าใจได้ยังปุตตะวินาศเนี่ยหมายถึงซื้อมามันก็เสียเลยหมายถึงอาจจะตกแตกระหว่างทางขนส่งระหว่างทางได้ของชำรุดของเสียหายอะไรเงี้ยไม่ได้ของเสียหาย เริ่มต้นซื้อมาปุ๊บเสียหายทันทีคือแปลว่าได้ของเก่าของไม่ดีของที่มัน เอ่อหรือของของประเภทมือสองอะไรประมาณคือของมือสองคือการแก้นะครับเออข้อดีคือเลือกของมือสองหรือของที่มีตำหนิเนี่ยนิดๆหน่อยๆอ่ะ เลือกอย่าไปเลือกของที่มัน perfect นะครับคนธนูเพราะเลือก perfect มักจะไม่ค่อยได้สมหวังแต่อันนี้มันเป็นแค่รหัสกรรมแบบคร่าวๆนะต้องไปดูพื้นดวงก่อนถ้าอังคารดีอังคารเด่นไปพบสถิตที่สมมติละ ปุตตะลาภะอย่างเงี้ยโอเคจะได้ของสวยของดีแต่เมื่อใดก็ตามที่อังคารไปเกษตรอย่างเงี้ยอาจจะได้ ของดีแต่มีตำหนิอะไรประมาณนี้ก็จะได้ยังในงานเลือกของมีตำหนิจะดีกว่าอันนี้เห็นไหมมีรายละเอียดนะครับ ทีนี้สุขเนี่ยสุขมันเป็นเจ้าเรือนเดียวกับลาภะ โชคลาภ อ่ะสุขแปลว่าดีสมหวังแล้วอยู่ในเดือนโชคลาภแปลว่ามีโชคมีลาภก็แปลว่าอันนี้ ดันแบบ ถูกต้องใช่เลยคือมันมันเป็นสอดคล้องความสอดคล้องกัน อย่างงนะสุขสอดคล้องกับลาภะที่แปลว่าโชคลาภแต่สุขขัดแย้งกับอริที่แปลว่าย้อนแย้งเมื่อกี้เล่าไปแล้วมันเป็นเจ้าเรือนเดียวกันเอองงไหมทีนี้มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่า ก็เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่า คนอื่นลงทุนเราได้ไอ้เราลงทุนหวังจะรวยอยากจะได้ แต่กลับเป็นหนี้เข้าใจได้ยังดังนั้นจึงหมายความว่าเวลาลงทุนเนี่ย ให้ลดความเสี่ยงลงหมายความว่า เราต้องแบ่งคือคือภาษาการลงทุนเรียกว่าแบ่งหลายๆไม้หรือไม่ก็กระจายความเสี่ยงหลายๆตะกร้าเข้าใจไหมครับถ้าใครไม่เข้าใจก็หมายความว่า กระจายความเสี่ยงพยายามถัวเฉลี่ยลงหมายความว่า สมมติเราจะลง อะไรก็ได้หนึ่งล้านบาทให้เราแบ่ง หลายๆครั้งเช่นอาจจะแบ่งห้าครั้งอาจจะแบ่งสี่ครั้งแล้วแต่เนาะอย่าอย่าลงตุ้มเดียวเข้าใจอย่างนั่นแหละคือความที่ที่ผมกำลังจะบอกนะครับว่าให้กระจายความเสี่ยงนั่นเอง เสี่ยงมากก็มีสิทธิ์จะล้มง่ายหรือหมดตัวง่ายต้องระวังนะครับ ทีนี้ดาวพุธเป็นดาวที่ดีอันนี้กากบาทผิด ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ดีสุภะกากบาทผิดเหลือดวงสุดท้ายครับคือดาวจันทร์ติ๊กถูกเป็นมรณะ วินาศอริแล้วก็มรณะนะครับมรณะเป็นดาวจันทร์อันนี้คือเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกมาเลยแต่ถามว่าดาวจันทร์มีข้อดีไหมมีครับแต่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงไม่มีเจ้าเรือนแบ่งเบาอ่ะอันนี้วินาศยังมีปุตตะ อันนี้ลาภะยังมีอริ แต่อันนี้ดาวจันทร์ไม่มีอะไรช่วยเลยเข้าใจไหมครับเป็นเจ้าเรือนเดี่ยวนะครับดาวจันทร์เป็นมรณะแปลว่า คนธนูเนี่ยมักจะไม่ถูกกับผู้หญิง เออจันทร์คือผู้หญิง นะครับจันทร์คือผู้หญิงดังนั้นเนี่ยคนธนูมักจะมีปัญหากับผู้หญิง อ่าเป็นส่วนใหญ่ ผู้หญิงถ้าเป็นคนธนูก็จะมีปัญหากับผู้หญิงด้วยกันถ้าเป็นผู้ชายก็มักจะมีปัญหากับเพศตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้มันแค่คร่าวๆนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับถ้าดาวจันทร์ไปสถิตเป็นอุดเนี้ยมันก็ดีนะครับ แต่ไปอุดในเรือนเกษตรเกษตรในเรือนเออขอโทษครับไปอุดในเรือนอรินะครับดังนั้นมรณะอริเนี่ยมีปัญหานะเออถ้าอริมรณะดีแต่มรณะอริไม่ดีนะครับดังนั้นจึงหมายความว่ายิ่งซ้ำเติมความร้ายเข้าไป ถามว่ามันมันมีอุดมันก็ดีแหละมันก็ทำให้มีวาสนามีบารมีแต่คนก็มักจะ ทำลาย ทำลายและทำลายนะครับเพราะว่าอะไร มรณะคือความเสียหายวิ่งเข้าหาอริแปลว่าปัญหาปัญหาเกิดเมื่อไหร่ปุ๊บเสียหายทันทีแปลว่าคนคนนี้เป็นคนใจร้อนอาจจะทำให้หุนหันพลันแล่นแล้วกระทำการใดๆลงไปโดยขาดการยั้งคิดคือพูดง่ายๆว่า ปากว่ามือถึงอะประมาณนั้นคือพูดปุ๊บทำปั๊บทันทีเสียหายทันทีอย่างเงี้ยครับ อุดเนี่ยมันหมายถึงไปเจอคนมากมายมีวาสนามีบารมีคือคนรู้จักเยอะแต่มักจะมีปัญหาไปกับคนรอบข้างทั้งหมดเลยคือพูดง่ายๆว่าเฉาอ่ะเออยิ่งมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเฉาเท่านั้นประมาณนั้นเหมือนดาราน่ะยิ่งมีชื่อเสียงมากยิ่งดังมากผลเฉาออกมามันก็ยิ่งแรงนั่นแหละประมาณนั้นเลยเฉากันทั้งประเทศอะไรประมาณนี้ครับเข้าใจไหมเนี่ยเขาเรียกว่าดาวจันทร์ไปเป็นอุดอยู่ในเรือนอริซึ่งมาจากในมรณะมันจะเป็นลักษณะนี้อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่า มีเจ้าเรือนคือหมายว่าไปเป็นข้อดีแต่มันก็มีโทษนะครับดีก็ส่วนดีร้ายก็ส่วนร้ายดีก็คือมีชื่อเสียงมีหน้าที่มีตำแหน่งที่ดีมีคนที่ รู้จักเยอะแต่ก็มักจะมี ผิดพลาดผิดหวังเยอะนะครับ ก็คือข้อเสียนั่นเอง ดาวจันทร์มรณะมักจะมีเรื่องเสียใจคนธนูเนี่ยมักจะมีเรื่องเสียใจมีเรื่องให้ต้องทุกข์ใจกังวลใจดังนั้นคนธนูเป็นคนโดยรวมนะเป็นคนขี้วิตกกังวลเป็นคนที่ขี้ อ่า เออสารพัดนั่นแหละคือขี้กลัวขี้กังวล ขี้กลัวนี่นะเพราะอะไร มรณะมันคือความเสียหายก็เลยกลัวไว้ก่อนกลัวจะเสียหายกลัวจะมีปัญหาคือมันผิดหวังอยู่ล่ำไปไงมันเลยทำให้เรากลัวนะครับกลัวคือใจจันทร์คือใจกลัวที่จะผิดหวังตั้งแต่แรกก็เลยเรียกว่าขี้กลัว ขี้กังวลก็คือวิตกไปก่อนนะครับ แล้วก็มักจะมีเรื่องเสียหายทางด้านจิตใจคือเหมือนถึงว่าโดนทำร้ายจิตใจเยอะดังนั้นคนธนูเนี่ยพยายามปล่อยวางพยายาม เอ่ออะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็พยายามเอ่อ เขาเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้นะครับอย่าคิดมากอย่าเครียดมากเออบอกคนอื่นก็บอกตัวเองด้วยนะ หมายถึงตัวผมเองนะบอกตัวเองด้วยเพราะว่าเป็นคนเครียดจัดเหมือนกันเอาเป็นว่าเนี่ยพยายามปล่อยวางให้มากนะครับแล้วมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ทุกข์จนเกินเหตุ โอเค ดังนั้นสรุปรวมคนธนูดาวที่ไม่ให้ผลที่ดีและส่งผลเสีย ดาวที่ร้ายสุดคือดาวจันทร์รองลงมาคือดาวศุกร์และอังคารเรียงตามลำดับนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ ไม่เรียงตามลำดับแต่หมายความว่า อ่า ดาวจันทร์เนี่ยเสียค่อนข้างมากแต่ว่าเสียครึ่งดีครึ่งคือศุกร์กับอังคารนั่นเองนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ